เอาใกล้ๆเนี่ย
อืมตัวแกหลังบ้าน
สวัสดีครับพบกับแม่มะลิควรบ้านอีกเช่นเคยพี่น้อง
ยิ่งกว่าหูเลยดิ
นี่พญเวศไป ตื้อแขมาได้ปลายังไหม
ปลาซอย
ไป ปลาสอย
เออ มาฝักก้อย
ลุงเวทเช็ดก้อยก้อยปลาให้กิน
ก้อยปลากินกับเหล้าขาว
อืม นี่ ที่เราฟักแล้ว เราก็คั่วขี้ตัดหัวออก ใส่หมดแดงมั้งพี่
ใส่มดแดง
ปลาขาว เอามาจาก
ขึ้นมาจาก ห่วยสดๆเลยครับ
ห้วย ห้วยสดๆเลยครับเป็นเป็นตึกแขมาเมื่อกี้
อีหล่านอนหรอวะ
เป็นกับคั่ว
ไม่อยากนอนเด้อ
เดี๋ยวสิคั่นใส่หมดแดงเนาะ เดี๋ยวจะมาเมืองครับ
ใส่ตะเกียบกัน
ลูกเวทเกาเกลือลงไปครับ มันจะคั่นน้ำมันออก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอันนั้นใส่มดแดง
ใส่หมดแดงบ่
เออใส่มดแดงแล้วก็บีบจะมาปรุง
อืม คั่นมดแดง หน่อยบ่ บ่พอบ่
มา นะครับ
เดี๋ยวหาอีก หน่อยโพด สั่นเรา เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าง อืม สองห้าง มีห้างหนึ่งนี่นี่
เดี๋ยว
มันว่าเด็ก
โอ้ยมีหอดไข่ผมตัวนี้
ไอ้
บ่
ลูกขาแรก
โอ้พี่ครับ
อืม
มันเป็นมดแดงจ๋อด้วยครับ นี่ก็ขัดน้ำข้าวมันออกครับ
อืม อืม หยิบทิ้งเลยนะ
ครับ ขัดน้ำข้าวมันออก
มดแดงมันสมแล้ว เป็นคันน้ำข้าวแล้ว ก้อยป่าโอ้ย สุดยอด สาบ่ได้ตึกสานี่เนี่ย สานี่สาหลวงบ่ได้ตึกสานี่เด้ บรรยากาศก้อยปลา อืม มีอีกบ่ เอาอีกบ่
เอาอีกเยอะ
เจ้
ห้างนี้ ห้างกันอ่ะ อืม
อืมอืม เอาอืมพอแล้ว
อ๋อพอแล้วเลี้ยงครับแล้วโอ้นี่แหละ
อืม
ก้อยหมด
อืมอืมเนี่ยสุดยอด
นี่แล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เลี้ยงวันนี้สมแท้ ไม่ต้องห่วงไว้ ปั่นน้ำต้มยังไง
ไป
ไป
พอแล้ว
เออพอแล้ว แอนที่ไปข้าได้กลับมาแล้ว
สมบ่ ได้ที่บ่ ได้ที่เลย โอเค
แล้วเป็นผงครับใส่พริก
อืม
ใส่ต้นหอม
เออทำนี่พอดีเขียนแล้วนี่
ชูรสเขาครับ
ไปตามมาครับไป
ไปไหนแดน เอา
มีดิต้นหอมไหม
ผงนัวครับ
อืม
ได้นี่เขามีอยู่
นี่ใบกะเพรา
ตามมัน
ผักซี่ตัวไหมเป็นผักซี่ป่ะถ้าเป็นสายตัวนั้น
เอ อ เออมาอย่างที่
อืมผักใส่ต้ม เอ้ยกูเราวะ
บ่
บ่บ่
นี่ยังใส่นั่นแหละ น้ำตาลเนาะ
บ้านครับ
เนี่ยเปิดเปิดลบว่างข้างในมันของ ไปอะไรมันต่อมันมาก่อนเปิดลบหมดสองคนแล้วสอง เปิดไป ไม่รถตรงไหนของไปเปิดลบหมดอะไรสองตัวขาวหกตัว
อันนี้ลุงเวียนตึกมาจากท่ามครับพี่น้องใหม่ๆสดๆเลยปลา พริกผง ลงไป ครับ
คั่นอีกรอบนึงครับ
อืม อืม มันสิออกรสเปรี้ยวของ
มดแดง
มดแดง
บ่ปั่นมันน้ำมันออกขาวอย่างข้างนี้
คั่นแล้ว เป็นไง อื้อหือน้ำลายแตกเลยซัดกับเหล่าขาวเนาะ
สุดยอดครับ
เจ้าหรือเปล่า
แล้วแล้ว เครื่องปรุงบ่มีหยังมากแต่ว่าจะไปใส่น้ำปลาครับ
อืมใส่เกลือ
ใส่เกลือเพราะเกลือมันสิแข็งใส่น้ำปลามันสิเป็นน้ำแล้วๆครับ
อืม อืม อืม
มันสิ เนื้อมันสิบ่แข็งครับ สุดยอดเลยครับ
ก้อยปลา
ไก่ปลาดิบๆครับมื้อนี้
อืม
สุกแล้วหมดกัด นี่แหละ
พี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮาบ้านๆหากินยากเด้อเนี่ย
ไก่ปลาบ้านๆ
แต่บ่แม่นธรรมชาติเนาะ ปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม ก้อยปลาเหล่าขาวให้ลุงเวทซิมให้มึงมานี่ โอ้ยนั่งก่อน
เดี๋ยวไปเก็บผักติ๋วมา
อ๋อเก็บผักติ้วมาก่อนต่อซิมดิ
ของมันแสบหากินยากหันบ่เนี่ย ครับ อือ
ใส่เหล้าขาวดิ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง อือครับ
ใส่เหล้าสีเลย
โอ้
ยังไง
ผักติ๋วนี่
อืม
อืม
นี่อดปืนพวกนี้ เอส เค พวกนี้พี่น้อง
ร้านร้าน ร้านดื้อ
ร้านดื้อก็เลยพกปืนไว้ไอ้ยิ่ง
นี่ไงเดี๋ยวเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บนี่แหละสุดยอดแล้ว
ผักติ๋วมันก็สิมี
ลูก
ผักติ๋วมันสิมีรสส้มเปรี้ยว
อันนี้สดๆเลยพี่น้อง
แซ่บ มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลไหม
บีมาหน่อย
สุดยอดครับ
สุดยอด
อร่อย
อืม
วิสกี้
กินอย่างมา สุดยอด ปลาขาวมัน ก้อยปลากิน เอา
ครับ ถ้าผู้ใดบ่
อืมผู้ใดบ่มาเผ็ด
ผู้ใดมักเผ็ด
นี่มาโอ้ยถุงถุงถุง
ไปจัง
ให้ลูกได้ชิมให้มั้ง ได้ชิมอย่างวุ เอาลูกแดงชิมมา ก้อยปลาอันนี้อาหารอร่อย ครับ บ้านๆเฮา
ครับ
ป๊อก เป็นไง
Good.
อืม
Very good.
แบน
มักเผ็ดก็ต้องกัดกับพริกใส่ครับ
กับลูกพริกใส่
Oh, no spicy.
แป๊วนะครับ
เจ็บ
เอากุ๊กแบนย่องกันน่ะเชฟแบนครับ
เชฟแบง เป็นไงแบง
ซุปเปอร์
อ๋อกินไม่ได้ ไปเล่นสงกรานต์มาใส่หวะ
เพราะท่านในฮอดเล่นสงกรานต์ก่อนแล้วครับกินกับก้อยปลา
อื้อหือ แซ่บวะ
นี่เราคนเกี่ยว
อันนี้เป็นเป็นเมนูกับแกล้มเนาะ มันเป็นเมนูกับข้าวกับข้าวก็ได้เนาะพี่เนาะ
เมนูกับแกล้มครับ กับเขาก็ได้แต่ว่าไปอยู่น้ำ
อืม
ห้วยน้ำหนอง
น้ำปลาน้ำนั่น
ใส่ยังไงสิ
บ่
ที่จริงน่ะขันใส่เหล่านะ
บ่ว่าอันนี้มันยังแซ่บ
นี่มันเป็นกับแกล้ม
อืม
พวกที่เป็ดมักไปหาปลากิน
แต่นี่ก็สุดยอดแล้ววะ
เออเออเออตาม
ตามทุ่งไปตามทุ่งตาม
กินข้าวปลาเนาะ
ปลา
อืม
กินอยู่น้ำห้วยน้ำหนอง
ผักกระโดนอันนี้ผักยังก็
ผักติ้วครับ
พักติว
ผักติ้วอือหือ สุดยอด แม่ซิมบ่อุ้ยลุงเวทยางแสบเลย
เดี๋ยวจะม่วง
ใช่ไหม ติว
อ๋อเดี๋ยวให้แม่ซิม
เดี๋ยว
อืม
ถ้าจะโดนไปใส่
แหวนแหวน ถ้ากระโดดอยู่ในตู้
เฮ้ยนั่นจังสันก็เจ้าบ่กินเนาะ ไปกับบ่มักนี่จังสัน
อืม ให้แม่ซิม
สม
เป็นไงแม่
ขาดเพชร
แซ่บ
ขาดเผ็ด
ขาดพริก
ครับ
อืม
มันมัน
ปลาสด
ปลามันสด
ครับ
ตึกขึ้นมาจากถ้ำเมื่อกี้ครับ
เสียบเบื่อ โอ้มันเป็นหัวแสบตังเลยค่ะ
เพิ่งครับบักคุ้งแบบนี้ครับ
บักฮุงกับมี
ใกล้เลย
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกวนบ้าน
ประเดี๋ยว
ฝากกด subscribe ให้แม่พร้อมเด้อครับเด้อพี่น้องกดไลค์พร้อม
ไม่
สวัสดีครับ
ของลงไรเนาะ
ลงไล่เนาะ
อื้อหือ
ใช่
หาอาหารแปลกๆ
โอเคครับขอบคุณครับ
เข้าไปแล้วเจ้า